เจ้าตัวถั่งเช่าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นถั่งเช่าที่ดีที่สุดในประเทศครับแล้วเราวัดค่า cordycepin แล้วนะครับสูงที่สุดในประเทศเลยนะครับซึ่งสูงถึง 22,000 ppm นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงครับเราเอามาพัฒนาต่อครับซึ่ง เราทำงานวิจัยครับ ร่วมกับเจ้าตัว สถาบันวิจัยลำแสงซินโครตรอนนะครับซึ่งเรา ต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะเราซื้อเจ้าตัวลำแสงซินโครตรอนนี้มานะครับไว้ในโรงงานของเรานะครับแล้วเราใช้เจ้าตัวลำแสงซินโครตรอนเนี้ยในการเพาะเลี้ยงถั่งเช่าที่เราได้มานะครับปรากฏว่าครับ ถั่งเช่าเราครับมีค่า cordycepin 22,000 ppm สูงที่สุดในโลกเลยนะตอนนี้นะครับการันตีผลตรวจจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับแล้วก็นอกจากนี้ครับค่าสารอะดีโนซีนครับสูงที่สุดในประเทศเช่นกันสูงถึงแบรนด์ทั่วๆไปในท้องตลาดถึง10เท่านะครับเจ้าตัวอะดีโนซีนเนี่ยคือเจ้าตัวสารตัวหนึ่งครับที่เป็นตัวให้พลังงานกับร่างกายนะครับซึ่งต้องบอกว่า อะดีโนซีนเนี่ยมีความสำคัญกับเซลล์สร้างพลังงานในร่างกายเลยเพราะฉะนั้นเวลาร่างกายเราได้รับสารอาหารที่ดีๆได้รับเซลล์เขาเรียกว่าได้รับ เจ้าตัวอะดีโนซีนที่ดีนะครับร่างกายเราสามารถสร้างพลังงานเหมือนร่างกายเราตอนนี้มีโรงพลังงานอยู่ในตัวเองเลยนะครับเพราะฉะนั้นคือของเราเนี่ยการันตีเลยดีที่สุดแล้วนะครับ นี่นอกจากนี้ฮะเรามีการวัดครับค่าอะดีโนซีนคือค่าพลังงานกับเซลล์เนาะที่ผมบอกไปนะครับสูงมากเพราะอะไรเพราะเจ้าตัวลำแสงซินโครตรอนที่เราใช้เลี้ยงถั่งเช่าตัวนี้เนี่ยนะครับมันเป็นลำแสงที่ไปเพิ่มครับ